โอเคครับช่วยเล่าเราฟังหน่อยครับ ว่าเป็นเบาหวานมาสิบกว่าปีสิบเจ็ดปีใช่ไหมครับแล้วชีวิตเป็นยังไงบ้างครับแล้วพอพบกับบิมอ๋อนิดนึงครับว่าทำไมขาเรามีปัญหานะครับช่วยช่วยเล่าด้วยครับ
ก็สวัสดีค่ะทุกท่าน ที่แขกมาทุกประเทศทุกจังหวัดค่ะ <laughs> ก็สำหรับด็อกเตอร์ด้วยค่ะ ก็ป้าหนิงนี่เรียกป้าหนิงก็ง่ายๆว่ะ <laughs> ตอนแรกป้าหนิง ท้องคนสุดท้องเป็นเบาหวานอยู่โรงพยาบาลเดือนเต็มๆเลยค่ะ
อืม
อยู่ในโรงพยาบาลก็เบาหวานสูงมาก แล้วก็พอคลอดเสร็จ เบาหวานหายไปปีหนึ่ง พอหลังจากนั้นเบาหวานก็ขึ้นมาอีก ก็ไม่หายเลยจนถึงว่าสิบหกปี
สิบหกหลังจากคลอดบุตรเรียบร้อยแล้ว
ค่ะค่ะ สิบหกปีค่ะ
นะฮะ สิบหกปีแล้วปัจจุบันนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ รักษากับหมอทุกเดือนค่ะ หมอนัดไป ก็หมอว่าป้าหนิงนะ
อืม
อาการเบาหวานนี่จะไม่หาย
อืม
ก็มันบรรเทากินยาก็บรรเทาลง
อืม
ตอนแรกร้องจนว่าน้ำตาจะนั่นเลยพูดไม่ออกแล้วพอหมอบอกว่าตายเลยตายตายตาย ถ้าเป็นโรคเบาหวานจะต้องตายแน่เลย
อืม อืม โอ้แล้ว
หมอแล้ว
แล้วยังไง
หมอนึกว่าตายแน่
แล้วพี่แล้วแล้วฟังแล้วเป็นยังไงฮะ
ใจหายหมดเลย
ใจหายวาบเลย
วาบเลยว่าโอ้โห แบบนั้นเลยอะหมอ นี่หนูทำงานที่โรงพยาบาลนะ ขนาดนี้ถ้าคนชาวบ้านล่ะ จะขนาดไหน ถ้าหมอพูดแบบนี้ ไม่ให้กำลังใจกับคนไข้เลย
อ๋อ อ่า <laughs> แล้วยังไงต่อฮะพี่
แล้วก็หลังจากนั้นก็หาพบหมอ
อืม
แรกๆเดือนนึงก็พอหลังๆก็สองเดือน
อืม
ก็หมอบอกว่าป้าหนิงนะต้องฉีดยาเองนะ
ฉีดอินซูลิน
ฉีดเซลินแต่ว่าไม่ต้องฉีด
ครับ อืม
พยายามว่าควบคุมอาหาร
ครับ
อย่างแรกที่กินแพ้ที่สุดก็ก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยวนะกินปั๊บ
อ่า
น้ำตาลขึ้นปูบเลย
อ๋อเดี๋ยวต้องอธิบายแล้วครับเพราะอะไรนะฮะครับ
ค่ะ ร้อยเก้าสิบ
อืม
น้ำตาลตอนนั้นพอจะเช็คร่างกายกินสองวันกินก๋วยเตี๋ยวสองวันไปเช็คร่างกาย
เออ ขึ้น
สองร้อยห้าสิบ
โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะฮะก๋วยเตี๋ยวชามเดียวเนี่ยนะครับสองร้อยห้าสิบจากร้อยเก้าสิบแล้ว
โอ้ ชามเดียว น่าเลย
ยังไงฮะชีวิตมันมีเรื่องมีแรงไหมฮะพอเป็นเบาหวานมันมีความสุขยังไงทุกข์ยังไง
โอ้ ตอนนั้น หน้าแห้งไม่มีไม่มีความสุขหน้าเหี่ยวแห้งเพราะว่าหมอพูดแบบนี้ก็ไม่มีหวังเลยว่าจะหายเบาหวานไง
อืม
ก็อยู่ๆมาก็ทำใจทำใจก็เครียดก็เครียดพอเครียดขึ้นมาก็กลางคืนนอนไม่หลับค่ะ
อืม อ่ามาอีก
นอนไม่หลับเลย
มาอีก
ถ้า
อืม
นอนหัวค่ำสักสองชั่วโมงก็รู้สึกขึ้นมาก็สว่างเลยนอนไม่หลับเลย
โอ้โห
ก็ช่วงนี้
นี่คือเป็นมาตลอดใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
ครับ
ก็กินยาอยู่ตลอด
แล้วที่ล่าสุด
ก็ล่าสุดนี้แรงสุดนี้ก็เป็นไข้ค่ะ
ร้ายแรงสุดที่เป็นที่ขานี่ยังไงเราเราเราฟัง
เป็นไข้อยู่สามวัน ไข้สี่สิบ สี่สิบเอ็ดไม่ลดเลยไข้ ก็ไปพบหมอบอกหมอว่าเนี่ยแผลที่เท้านี่เหมือนกับโดนน้ำร้อนลวกให้หมอดูหมอว่าไม่เป็นไรหรอกป้าเดี๋ยวมันหายเองมาล้างแผล ก็ล้างไปสามวันวันที่สามไปไม่ได้แล้วเดินไม่ได้แล้วบวมจนแข็งเหมือนกับต้นกล้วยอ่ะแบบไหนต้นกล้วยแบบนั้นเลยหนูนี่โอ้โหชาติสุดยอดแล้วหมุม ก็ไปพักที่บ้าน
สุดยอดอีกแล้ว
อ่า ว่าหมอ แล้วหนูพักที่บ้านได้ยังไงนี่เดินก็ไม่ได้แล้วไม่เป็นไรอาทิตย์หนึ่งค่อยมาจะมาทำแผล
อืม
ไปวันอังคารวันพุธหมอเข้าห้องผ่าตัดเลยขูดเลยที่ฝ่าเท้าขูดเลย
โอ้
ก็ขาที่ขานี่บวมกำลังบวมยังยังนั่นเลยแหละเป็นไข้ก็ไข้สูง ก็อยู่ประมาณห้าวันก็เข้าห้องผ่าตัดอีกครั้งนึงก็ผ่า ผ่าชนิดว่าเหมือนกับผ่าปลาเค็มตักใส่น้ำเกลือเลย
อืม
แฉะออกมาเลยกระดูกอยู่ข้างหลังเลยค่ะ
โอ้ โอ้
กระดูกเนื้อนี่อยู่ข้างหลังกระดูกขึ้นมากับเอ็นนี่ขาวจั๊วะเลย
ตอนนั้นจิตใจเป็นไงครับจิตใจเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจมากที่ก็ ดะพาน้องเซะนะไปที่โรงพยาบาล
เซะ คุณเซะคือคนที่แนะนำแนะนำผลิตภัณฑ์ให้นะครับปรบมือให้คุณเซะนะฮะคุณเซะอยู่ไหมครับคุณเซะ
จ้า จ้า
นะคุณเซะนะฮะนะครับคุณเซะ
ก็ตอนนั้น พูดจากใจจริงว่าตอนที่ไม่สบายนั้นก็เรื่องลูกก็เพิ่งจบปัญหาไปตังไม่มีเลยช่วงนั้น
อืม
ไม่มีตังจะกินเลยไข้ก็ไข้สูง
อืม อืม
ก็ลูกบอกว่ามามาอย่าไปคิดอะไรมากนะ
อืม
มาต้องเอาใจช่วยตัวเองมาต้องสู้กับมาที่เป็น
อืม
แต่ว่าพูดลูกนี่พูดน้ำตา ไม่มีเสียงเลยร้องกับแม่ทั้งคู่เลย
อืม ครับ
ว่าแม่แม่ตั้งใจนะแม่นะแม่อย่าเครียดนะแม่หายนะแม่นะ
อืม
ก็รอบสองก็ไปเจอกับหมอผ่าพอหลังวัน วันพฤหัสผ่าวันศุกร์พยาบาลไปเปิดแผลดูแผลใจโวบเลยลงหมดกระหลงหัวไม่ตีรู้ลูก
มันแย่กว่าเดิม
เย่มันลืมเย่ไม่มีไม่มีที่ว่าสีจะเป็นสีชมพูนิดๆไม่มีสีขาวเหมือนกับปลาเค็มแช่น้ำเกลือสามคืน
อ๋อ
แบบนั้นเลย
จิตตกอีก แล้วยังไงต่อครับพออย่างนั้นถึง
ก็ หมอถ้าหนูป้าขอไป มอได้ไหม
อืม
ก็หมอบอกว่าป้าจะไปเหรอว่าไปค่ะไม่อยู่แล้ว
อืม อืม อืม
สุดๆแล้วป้านี่เห็นตีนแล้วโห
อืม
บอกว่า หมอว่าโอเคถ้าจะไปเดี๋ยว refer ครึ่งชั่วโมงหมอ refer ไปมอไปถึงมอสิบชั่วโมงเช้า
ครับ ครับ
ตอนเช้าอาจารย์เข้าไป อ่าด็อกเตอร์ สุปเริศ ไปพบ ป้าหนิงนะนี่ขาป้าหนิงถ้ามาช้าอีกหน่อยนะ สุดๆต้องตัดห้าสิบห้าสิบเพราะว่านาราส่งไปก็ห้าสิบห้าสิบอยู่แล้วต้องตัด
อืม
ขาตัดอย่างนี้เลยเพราะว่ามันขึ้นมา
ตัด ขาทิ้งอ่ะเดี๋ยวเปิดเราดูครับขออนุญาตขออนุญาตแล้วกันครับเมื่อสักครู่นี้ที่ผมโชว์ภาพสีแดงๆเห็นไหมครับตอนนี้แห้งแล้วปรบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งนะครับให้กับป้าหนิงของเราฮะ
ข้างบนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ย อ่า เนี่ยค่ะ
จากที่บอกว่า ขออนุญาตผ่าเหมือนปลาเค็มใช่ไหมครับมันเห็นกระดูกเนี่ยฮะเป็นอย่างนี้เนี่ยนี่ครับ
อ่า อ่ากระดูก นี่แหละ
นี่
นี่ไม่มีเนื้อเลยมีแต่กระดูกกับเอ็น
อืม
ขาวจั๊วะไม่มีอะไรเลยมองก็ไม่อยากมองเลย
อืม
ใจนะไม่มีเลยพลังว่าเออจะสู้ต่อไปลูกแต่ว่าลูกบ่าวนะ
อืม อืม
มาต้องสู้นะมาต้องเข้มแข็งนะแม่นะ
อืม
อ๋อแบบนี้เลยไปโอ้โหลูกร้องพางเกาะพาว่ามาต้องสู้นะมาต้องใจแข็งนะมานะ
อ่า ครับ
ก็ไปถึงอาจารย์บอกว่ารูปหลังและอาจารย์สามคนเข้าไป
ครับ
เพราะป้าหนิงนะคืนนี้ป้าหนิงต้องทนนะต้องเข้าห้องผ่าตัดทันทีเลย
ข้อเพื่อ
เพื่อขูดหนังเซลล์ที่
ขูดอีก อ๋อนั่นอีกฮะ
ที่ตายไปก็
ครับ ตอนนี้ทานกาเซเนียยังครับทานบิมยังครับ
ก็ตอนนั้น ทานแล้วค่ะ
ทานแล้วโอเค
ก็น้องดะส่งไปค่ะ
โอเค
ส่งกับรถตู้
ครับ
ก็กินไปสองอาทิตย์
อืม
พอไปสองอาทิตย์อาจารย์ถามว่าป้าหนิงกินอะไรบ้างบอกว่านี่อาหารเสริมเอากระป๋องให้เลย
อืม อืมโชว์ให้ดูเลย
โชว์ให้ดูเลยเนี่ยกระป๋องเนี่ยที่กินเข้าไปนี่ของ แคสเมียร์กระป๋องแรก
อืม
แล้วก็พอครบเดือนเต็มๆอาจารย์ถามว่าป้าหนิงกินอีกไหมบอกว่ากินเฉพาะเบาหวานเลยค่ะ
อืม
หมอหมออ๋อตัวนี้เหรอจ้ะเนี่ยกิน
แล้วแล้วคุณหมอว่าไงครับคุณหมอนี่คนนี้คนเดียวคนแรกที่พูดหรือเปล่าฮะหรือคนละคนกัน
ก็หมอตกใจ สามสี่คนไปก็พูดแบบนั้นทุกคนเลย
อืม
ก็อยู่เดือนสิบวันก็หมอจะทำแผลแปะ
อืม
หมอบอกว่าป้าหนิงนะห้าสิบห้าสิบติดไม่ติดหมอไม่รับรอง
อืม อืม
ถ้าว่าหลังจากนั้นไม่ติดต้องตัดท่าเดียว
ตัดทิ้ง
ตัดทิ้งเลยเพราะว่านิ้วครั้งแรกไปนั้นนิ้วชี้ไปก่อนแล้ว
อืมไปแล้วตัดตัดทิ้งไปแล้ว
ตัดแล้ว ทิ้งไปแล้ว
ครับ
พออาทิตย์ที่สองอีก นิ้วหนึ่ง
อืม
นิ้ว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 อะไรนิ้วก้อย
นิ้วก้อย ครับ
พออาทิตย์ที่สามอาจารย์บอกว่าป้าหนิงต้องตัดอีกนะเชื้อติดบอกว่าอาจารย์คะหนูขอตัวอีกนิ้วหนึ่งเก็บไว้ให้หนูตัวคู่กับหัวไม่ตีน
อืม ปรบมือกำลังใจเลยครับป้าหนิงของเราครับ
อ่า
ใจยังสู้อยู่ใจยังสู้อยู่
อ่า จ้า
เอาต่อครับ
อ่าก็อาจารย์บอกว่าต้องตัดนะป้าหนิงเก็บไว้ไม่ได้เชื้อยังอยู่นะ
เออ
อ่า หมอไม่ตัดเชื้อยังอยู่ไม่ไม่ตัดหมอ หมอเก็บไว้หนูหัวไม่ตีนหนูไม่มีคู่
อืม
พูดแบบนี้เลยอาจารย์โอ้โหสุดยอดแล้วป้าหนิงนะเพราะว่านี่ป้าหนิงจะดูว่าอาหาร
อืม
เสริมที่ป้าหนิงกินเอชไลท์เนี่ยว่า
อืม
จะได้ผลขนาดไหน
อ่า
ก็อยู่ข้าวเดือนที่สองก็เนื้อแดงขึ้นมาเลย
อืม
เหมือนเหมือนกับเห็ดขึ้นมาไอ้ไอ้ตรงนี้นะไม่มีเลยมันมียอดตรงนี้หน่อยเดียวตรงนี้เป็นกระดูกหมดเลยนี่กระดูกเขียวหมดเลยที่อาจารย์ว่าจะตัดทิ้งอ่ะ
โอ้เออ เออ เออ ฮะ
ก็บอก ป้าหนิงไม่ตัดแล้วนะ
อ่า
อ่าป้าหนิงไม่ตัดนะ
มีกำลังใจแล้ว
กรรมไม่มีมีกำลังใจมากแล้วค่ะ
แล้วก็
ก็สั่งยาหมด ต่อก็กิน
บิมเข้าไป
สั่งต่อ
อ่า
อัดแรกๆสี่แคปซูลสามเวลา
อืม
เช้าสี่เที่ยงสี่ก่อนนอนสี่ค่ะ
โอ้ ไม่สีไม่ไหวก็ไปสั่งเดี๋ยวกันไปแน่
เนี่ย
กันขาไปแน่
จ้ะ
สี่เลยเหรอครับ
สี่เลยค่ะ
สิบสอง
วันหนึ่งสิบสองเม็ด
สิบสองแคปซูลเลย
ค่ะ
ไม่มีอะไรเสียแล้ว
ไม่มีอะไรเสียไม่รู้หมอว่าจะตัดนะป้าหนิงนะถ้าขึ้นแบบนี้ต้องตัดแน่หมอขอเนอะ
อืม
อาจารย์บอกว่ายังไงอย่างน้อยหกเดือนนะคะป้าหนิง ถ้าหมดเขตหกเดือนต้องตัดแน่เก็บไม่ได้ตัดอย่างเดียว
ตัดอย่างเดียว อืม
บอกว่าอาจารย์นะป้าหนิงขอนะอย่าตัดก่อนนะ
อืม
ถึงกี่เดือนป้าหนิงจะอยู่ตรงนี้ป้าหนิงจะอยู่ตรงนี้จะดูว่าขาป้าหนิงจะตึงขนาดไหน
อืม อืม
แล้วป้าหนิงจะกินอะไรกินอาหารเสริมแล้วกินอายาหมอให้
อืม
แล้วป้าหนิงกินกินทุกวันกินทุกมื้อพยาบาลไปให้ป้าหนิงกินไหมกินปวดไหมปวดนิดหน่อยทน
อืม อืม
ไอไออะไรยายา ฆ่าไม่ไม่ปวดอ่ะฉีดเข้าไปโอ้ วันหนึ่งสี่เข็มสามเข็มยาฆ่าเชื้อนั้นวันวันหกกับขวด
เออ เออ
เข้าไปอัดเข้าไป
อืม
ยานี่ก็อัดเข้าไป
อืม
อาจารย์บอกว่าโหป้าหนิงสุดยอดทนนะ
อืม
เสียงไม่มีเลยหนู ป้าหนิงทำยังไงไม่มีเสียงพยาบาลไปแอบ
อืม
ผ้าม่านเปิดดูผ้าขนหนูผืนหนึ่งใส่ปากยักก็ปากไม่มีเสียง
อ๋อ
น้ำตาเละหมดเลยร้อืง
อ มอืม
น้ำหนักแรกๆไปห้าสิบเก้าลงไปเหลือสามสิบสอง้
อืม โอ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับป้าหนิง
ตอนนี้ห้าสิบหกค่ะน้ำหนัก
อ่าแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
ได้ใช่ไหม
แข็งแรงแข็งแรง
นะ ก็ ร่างกายก็แข็งแรงขึ้นเหมือน
อืม อืม
ก่อนที่เป็นนี้อีกค่ะเมื่อก่อนรู้สึกว่า
อืม
มันเหี่ยวมันไม่มันไม่สดชื่นอะหน้าตาเหี่ยวแห้งแบบไม่มีพลัง
ไร้ความสุข
ทำงานก็ จะ
หมดความหวัง
ไม่หมดวันหวังแล้วเพราะว่าหมอบอกว่าไม่หาย
ตอนนี้ชีวิต ชีวิตนี่เป็นไงครับ
ค่ะนี่ก่อนจะมานี่ สี่วันไปเจาะเลือดดู
อืม
ก็หมอบอกว่า น้ำตาลเท่าไหร่คะถามหมอใจนะปิ๊บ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 
อืม
หมอเท่าไหร่ ป้าหนิงไปกินอะไรมา
อ่า
ตกใจนึกว่าขึ้นอีก
<laughs>
ใจหายแวบเลย อ่าแล้ว น้องบอกป้าหน่อยแล้วป้าใจไม่ดีแล้วพูดนี่สั่นเลย
อืม
ป้าจะป้าหนิงน้ำตาลป้าหนิงหนึ่งร้อยสี่โหเหมือนขึ้นสวรรค์เลย
โอ้
เนี่ย
ครับอาจารย์ครับ
ก็ได้มาทุกวันนี้ค่ะหนูขอบคุณค่ะ
ช่วยอธิบายหน่อย โอ้ ก่อนอธิบายปรบมือกำลังใจให้ป้าหนิงอีกสักครั้งหนึ่งครับมา ฟังรู้สึกมีกำลังใจนะฮะอาจารย์ชีวิตมีความหวังนะครับ
ตอนนี้ไม่ได้ฉีดอินซูลินแล้วใช่ไหมคะ ไม่ได้ฉีดแล้วนะคะ ค่ะ
ครับ
ก็คือว่า โดยปกติเนี่ยนะคะ เวลาเรากินแป้ง ป้ากินก๋วยเตี๋ยวเนาะก็คือแป้ง
จ้าจ้า
แป้งเนี่ยพอเข้าสู่ร่างกายแล้วมันจะถูกย่อยให้กลายเป็นน้ำตาลนะคะ แล้วก็ซึมเข้าสู่กระแสเลือด ทีนี้เซลล์ทุกเซลล์ของร่างกายจะต้องนำน้ำตาลไปใช้ ทีนี้มันจะใช้ได้ยังไง ก็มีตัวอินซูลินที่ร่างกายหลั่งออกมานี่แหละมันก็จะไปเคาะประตูเซลล์นะคะ เซลล์ก็จะมีประตูที่จะให้นำน้ำตาลเข้าไป อินซูลินก็ไปเคาะว่าเอาเปิดนะ แล้วก็เอาน้ำตาลเข้าไป แต่ทีนี้คนที่ระบบภูมิคุ้มกันไม่เป็นปกติไม่สมดุลเนี่ย เขาพบว่าไอ้ประตูนี้มันดื้อ มันไม่ยอมเปิดนะคะ แม้น้ำตาลเข้าไม่ได้ พอน้ำตาลเข้าไม่ได้น้ำตาลก็คั่งอยู่ในเลือดใช่ไหมคะ พอเราวัดมันก็เลยสูง ทีนี้พอน้ำตาลคั่งในเลือดเยอะๆเนี่ย เป็นแผลนิดหนึ่งสะกิดเข้ามานะคะน้ำตาลนี่มันเป็นอาหารอย่างดีสำหรับเชื้อแบคทีเรีย มันก็ก่อให้เกิดแผลใช่ไหมฮะเป็นแผลเยอะแยะไปหมดแบบที่ป้าเป็นเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะ ทีนี้ Operation BIM ไปทำยังไง Operation BIM อาจารย์ปรัชญาเป็นคนทดสอบแล้วว่าสามารถลด ที เอ็น เอฟ alpha ได้นะฮะ ที เอ็น เอฟ alpha เป็นตัวสำคัญที่ก่อให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินนะฮะ ไอ้ที่ประตูมันไม่ยอมเปิดให้น้ำตาลเข้านั่นน่ะ พอ Operation BIM ไปลด ที เอ็น เอฟ alpha ทีนี้อินซูลินไปเคาะประตูมันก็เปิดละ เอาน้ำตาลเข้าไปใช้ น้ำตาลก็ไม่คั่งอยู่ในเลือดนะฮะ อันนี้ก็คือผลของ Operation BIM นะฮะแผลทำไมถึงหายเร็ว
ค่ะ
ก็เพราะว่ามี จี เอ็ม วัน อยู่ในนั้น จี เอ็ม วัน มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ มันก็ทำให้การอักเสบต่างๆหายไป แล้ว จี เอ็ม วัน ยังมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อด้วย ไอ้การติดเชื้อก็จะหายไปด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทำไมรู้สึกสดชื่นแข็งแรง อาจารย์พิเชษตอบได้
ผมว่าคงไม่ต้องตอบแล้วมั้งนะฮะก็คือว่า
<laughs> ค่ะ
ในเมื่อ อาการเจ็บไข้ของเรามันเริ่มหายเนี่ย
ค่ะ
สุขภาพใจมันมาแล้วนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเลือดไหลเวียนดีรูปร่างทุกของเราจะดีหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็มันก็ดีเองอะนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ผมผมก็คิดว่าในศาสตร์ปัจจุบันแนวทางแนวทางกับปัจจุบัน การ ดูแลสุขภาพแบบที่เราทำ แบบที่รักษาภูมิคุ้มกันให้สมดุล มันจะเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพของทุกคน แล้วก็ของโลกในทศวรรษหน้าแน่นอนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ Operation BIM จะยืนอยู่ตรงนั้นครับ ยืนอยู่ในแนวหน้า